ปิดเทอมแล้วทำไมของกินหน้าโรงเรียนเยอะจัง ซูชิแซลมอนโรห้าบาทชิ้นใหญ่มาก
ห้าบาท
ส่วนอันนี้พิซซ่าถาดยักษ์ไส้กรอกอีสานยักษ์และหนอนทอดยักษ์กินแมลงครั้งแรกอร่อยมาก
ว้าย
ส่วนร้านนี้ก็บุฟเฟ่ต์โดนัทหน้าโรงเรียนนี้มีแต่ของกินใหญ่ยักษ์ปิดเทอมนี้เราจะได้กินอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลย
อืม อร่อย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินทุกอย่างหน้าโรงเรียน อี พี ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนบูรณวิทย์นะคะ แล้วตอนนี้ปิดเทอมอยู่
ใช่อืม
ทำไมเด็กหญิงแจ่มใสยังจะมาหาอะไรกินคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเราทำโพลไปใน YouTube ค่ะ ว่าโรงเรียนปิดเทอมน้องๆยังอยากเห็นเรากินอาหารหน้าโรงเรียนอยู่ไหม หรือว่ารอให้เราแบบรอให้น้องๆเปิดเทอมก่อนเราค่อยทำคลิปนี้ต่อ ซึ่งน้องๆบอกว่ายังอยากเห็นอยู่ พี่ก็จัดให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาของกินหน้าโรงเรียนนี้จะบอกว่าของกินแบบเยอะมากๆในเวลาที่ปิดเทอมอยู่เนี่ย
ไหน ไหนลูก
เดี๋ยวพาไป
ไปสิ
เดินไปประมาณสิบเก้าถึง
โอเคนับเก้าเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
สิบเก้าคนอื่นแต่เป็นยี่สิบเก้าแจ่มใสค่ะ
ทำไมคะ
ไม่มีอะไรไปเถอะ
ว่าขาสั้นอีกแล้วนะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วแฟชั่นต้องเข้ารองเท้าส้นสูง <laughs> ใส่โบสีชมพูเพราะว่าเป็นแฟชั่นปิดเทอมค่ะ
ค่ะลกสุดๆลกสุดๆ
อะไรนะ น่ารัก ตอนแรกอ่ะมีโบอย่างนี้ด้วย แต่พี่ฟุ๊กบอกว่าเยอะ เยอะไปปะ
เหมือนนิทรรศการเคลื่อนที่ ไม่ต้องติด
เดี๋ยวเราไปหาของกินค่ะ จะบอกของกินที่นี่เยอะมากๆไปตามพี่มา ตามพี่มา พี่คือเจ้าถิ่น เจอร้านแรกที่เราอยากกินแล้วค่ะทุกคน ร้านนี้หูขายยังไงคะ น่ากินมากเลยอ่ะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาพิซซ่าค่ะ หนูเอาพิซซ่าค่ะ น่ารักค่ะ
ค่ะ
ซีฟู้ดค่ะ ยี่สิบห้าบาทเหรอคะ ว้าว นี่ค่ะ เราเลือกหน้านี้ค่ะ อืมอยากเหมาทั้งหมดเลยอ่ะ
A few minutes later.
โอ้ยชิ้นนี้ ยี่สิบห้า บาท ทุกคน เฮ้ย หน้าโรงเรียนนี้ของกินเยอะมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ กู ร้านต่อไปค่ะ ไป เดินมาสองสามสี่ห้าเก้าก็ถึงร้านต่อไปค่ะทุกคนไส้กรอกยักษ์หูใหญ่มาก ขายยังไงคะ
เอ่ออะไรยี่สิบห้าบาทครับ
ต่างกันยังไงคะ
อันนี้เผ็ดไม่เผ็ดและเปรี้ยวครับ
เอาเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวอันนี้ครับ
ค่ะได้แล้วค่ะทุกคนไส้กรอกอีสานแดง ยักษ์อะทุกคนร้านพี่เขาอะชื่อไส้กรอกอีสานยักษ์เลยจริงๆนะ
อืมสมชื่อ
นี่ไส้กรอกยักษ์ ยักษ์สมชื่อเงื้ออ๋อ
ร้อนเขาบอกแล้วพี่เขาก็บอกว่าร้อน
ก็มีความกดดันให้รีบกินอ่ะอืมอร่อย ถ้าน้องๆยังไม่ปิดเทอมน้องๆก็เดินมาที่นี่กัน ฟัน
<laughs>
คือพี่ก็ลุ้นว่าหนูจะกินได้ยังไงเพราะว่ามันร้อนมาก หนูอดทนค่ะอร่อยมากเลยนะทุกคนไม้นี่ยี่สิบห้าบาทนะคะ ไปหาอย่างอื่นกินกันต่อค่ะตลาดนี้อีกกว้างใหญ่ไพศาลขอบคุณค่ะ เธอเธอเราได้ยินอะไรห้าบาทเลยห้าบาทเลยเอาละนั่นแหละ
ก็ลองเดินไป
ห้าบาทใหญ่มากของมันใหญ่ใจมันถึงจ้ะ
ห้าบาทใหญ่มาก ห้าบาทเหรอคะ
ค่ะ
หนูคีบได้เลยเหรอคะ
เลย
ทุกคนของทอดห้าบาทนะคะ
มามาพี่ขามามา
ใหญ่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  อันนี้อะไรอะคะ
เปลือกจ้า
เผือก เผือกจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ของทอดห้าบาทค่ะทุกคนร้อนๆเลยใหญ่ๆพี่เขาบอกคือเมื่อกี้อยู่ตรงเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่าสู้เสียงพี่เขาไม่ไหวจริงๆอันนี้คืออะไรเอ่ย
ปอเปี๊ยะ
ไม่ใช่
อ๋อจอเผือก
จอเผือกจอเผือกทุกคนไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไร ก็คืออะไรนะคะเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วลืม อร่อยมากอันนี้อร่อยมากมาก
อืม
อืมข้างในมันเป็นแป้งนุ่มๆแบบนี้กรอบนอกนุ่มในสุดๆทุกคนอร่อยจริงๆนะเนี่ย ชิ้นต่อไปสองชิ้นนี่ของพี่ฟุกค่ะเราแบ่งกันเราแบ่งกัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาตังค์สิบบาทคืนไปนะคะ
เพราะเราจะไปร้านต่อไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ จำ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  เอาอันนี้กินอันนี้อยากให้กินอันนี้
หนูกินไม่เป็น
ไม่ได้กินได้
โอ้ยยี่สิบบาทเองเหรอคะ หนูกินไม่เป็นพี่
ซื้อเลย
ตัวอะไรเหรอคะ
ได้ครับชิมได้ครับ
ดักแด้เหรอคะแล้วตัวดำนี่คืออะไรคะ
นี่
ไข่ครับ
จิ้งหรีด
สดิ้งครับ
สดิ้งไม่กินสดิ้งดีกว่าว้าย
อ่ะลองกิน
แมลงทอดที่นี่คือราคาดีมากเลยอ่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ แต่เรียกทำไมอ่ะ
เรียกให้เธอกินไง
พี่บอกกินแล้วต้องสดิ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่งสองสาม
ไว้ด้วย
ว้าย ว้าย
<laughs> อร่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอ่ะไม่เคยกินนี่คือครั้งแรกปกติอ่ะแมลงกล้ากินแต่แค่รถด่วน
ใช้มือ
มาอยู่ในปากข้าซะดีๆ
ใช้มือแล้วค่ะ
อร่อยอ่ะขอบคุณนะคะ ไปร้านต่อไปค่ะอุ้ยทุกคนเจ้ขอบคุณมากที่เรียกหนู ต่อไปเราจะกินน้ำค่ะแมลงติดคออยู่อยากกินนมหมีปั่นเอานมหมีปั่นค่ะ นมหมีปั่นอันนี้ค่ะเท่าไหร่คะ
อันนี้สามห้าเลย
โอเคค่ะสามสิบห้าบาทค่ะ
เรื่อยๆได้ได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องหยุด
กินแมลงสดิ้งเข้าไปก็เลยสดิ้งสดิ้งรอค่ะรอนมหมีช่วยห้ามทีมีแต่คนมอง
ไม่ห้าม
กินแมลงสดิ้งต่อค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ เนี่ยอยากได้ช้อนอ่ะช้อนใหญ่ๆอ่ะ
ฉันกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่อยากกิน
อ้าว อร่อย ดิ้ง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  ได้นมหมีปั่นแล้วค่ะทุกคนแก้วนี้สามสิบห้าบาทนะคะเรากินเกินยี่สิบเกือบทุกร้านเลยไหม
ใช่
แต่ก็ยังราคาดีอยู่ยี่สิบบาทหน้าโรงเรียนมันอาจจะไม่ได้กินอะไรที่น่าสนใจเราก็เลยเพิ่มงบเองนี่ไง
ก็ดีแล้วเราจะได้กินของดี
ใช่แต่อันนี้ยี่สิบนะลองชิมดูซาดิ้งซาดิ้ง
ๆไม่กิน ไม่เอาไซดิ้งพอแล้ว
ดิ้ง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 
ไปกินขนมฝั่งนู้นกันเถอะ
เฮ้ย ขนมที่หนูชอบเลย
ใช่ไป
ไป ขายยังไงคะ เอาชุดหนึ่งค่ะชุดละสามสิบบาทนะคะขนมที่เราชอบมากเลยก็คือขนมเบื้องสามสิบบาทนะคะทุกคนปกติถ้าน้องๆเปิดเทอมน้องๆเขาก็จะมาเดินซื้อแถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
พร้อมกับไอไอติมปั่น
มีรสอะไรบ้างคะ
เออมีโค้กแดงเขียวส้มองุ่นค่ะ
สองอย่าง
เป็นสี่สิบจ้า
สี่สิบ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณนะคะลูก
มีแต่ของโปรดทั้งนั้นเลยอากินขนมเบื้องก่อน นี่ไส้เยอะมากถ้าไม่มีครีมเลยอ่ะอันนี้คือไส้เค็ม อืมอร่อย ต่อไปค่ะไอติมปั่นหมุนเราสั่งมาเหมือนกันสองรสใช่ปะแต่เราจะได้กินแท่งนี้
เอา
เพราะว่าแท่งนี้เยอะกว่า อืม อร่อยยังไม่อิ่มเลยค่ะไปต่อนะคะไปเจอกันร้านต่อไปค่ะ ขายยังไงนะคะ
อ่าหกชิ้นยี่สิบชิ้นสามสิบจากราคาชิ้นละห้าบาทนั่นแหละ
หกชิ้นยี่ เอาหกชิ้นเลยไป
ลุยสิรออะไร
ไป
ครับ
นี่คุณพี่เขาเขียนเลยโดนัทบุฟเฟ่เห็นเปล่า เป็นโดนัททอดนะคะนี่หุยหุยอันนี้เป็นรูปหัวใจปะเนี่ย
เออ
ครับ
โอ้โห ใส่ถุงมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนได้มาแล้วหกชิ้นยี่สิบอันนี้ก่อนเลย นี่โดนัทน้ำตาลไอซิ่ง
เป็นไง
อืมอร่อยมาก คนเต็มร้านเลยอ่ะ ว้าวโอ้ my god อันนี้ไส้อะไรเอ่ย หมูหยอง อร่อยมากทุกคน เหมือนเป็นการสุ่มกินเลยอะเพราะว่าไม่รู้เลยว่าอันไหนคือไส้ไหน
อืม
ไปไปเจอกันร้านอื่น
เจ็บ
คุณพี่ต้มจืดยี่สิบเหรอคะ ต้มจืด ยี่สิบบาท ซื้อกลับบ้านเลย
เอาเลย
เอาสักแปดถุงอ่ะไม่ใช่ หนูเอาสาหร่ายค่ะ
สาหร่ายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบบาทยังมีในโลก
ใช่ยี่สิบบาทยังมีในโลกทุกคน โอ้ my god
ถือดีๆนะ
มีหมูด้วยใช่ ซื้อกลับไปฝากพี่อัน อะไรร้อยเดียว ของเล่น
เขาเรียกเราแล้ว
ร้อยเดียว
ใช่
บ้า
แต่ดูมันหอบต้มจืดวิ่ง
เฮ้ยทำจริงนี่นี่ เป็นรถเข็นของเล่นเลยอะ ร้อยเดียวเหรอคะ หนูเอาอันนี้ค่ะ
โอ้โห ก็ยัง
ช่องเรามันช่องกินป่ะเราก็ต้องได้กินซูชิไง เอาอันนี้ค่ะ ช่องแจ่มใสค่ะ ได้ซูชิ เชื่อป่ะว่าซูชิกินได้จริงๆ จริงๆเดี๋ยวรอดูเลย
อ่ะกินให้ดู
เดี๋ยวไปเปิดร้านซูชิก่อน
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยปิดเทอมแล้วก็ดีเจอน้องเหมือนกัน เฮ้ยเห็นของในมือไปหมดเลย เดี๋ยวไปเปิดร้านซูชิก่อนต้องมีลูกค้าเยอะแน่ๆ
ป่ะ
ไป
A few moments later.
หาย
ไม่เอา
เรากำลังจะเปิดร้านซูชิค่ะความฝันของเราเป็นจริงแล้วทุกคนนี่ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นในฝันของเราค่ะชาดา หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนได้มาเป็นเซตแบบนี้เลยแล้วเราก็เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นได้จริงๆ
อืมกินไม่ได้กินได้ไง
กินได้อ่ะลูกค้าอยากทานอะไรคะ
อยากกินแซลมอน
แซลมอนใช่ไหมคะ
แล้วก็อยากกินโรล
อยากกินโรล
แล้วก็อยากกินไข่ปลา
โรลไข่ปลาได้ค่ะแล้วแล้วอะไรอีกคะหมดยัง
กุ้งอันสุดท้าย
กุ้งกุ้งนี่เหรอคะอ่ะโอเคกุ้งนะคะคุณลูกค้าหลับตาค่ะเดี๋ยวจะเสกให้มันเป็นจริงนะคะ
ตาเลยอ่ะหลับแล้ว
โอเคหลับตาฟึบ ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ว้า
นี่ค่ะเราเสกให้มาเป็นของจริงแล้วค่ะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ทุกคนลูกค้าสั่งแซลมอน
ไข่ปลาโร
ไข่ปลาโรและกุ้งเห็นไหมคะแถมด้วยค่ะซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะถ้าลูกค้าไม่เชื่อว่ามันรับประทานได้จริงๆนะคะเดี๋ยวเราทางร้านเราจะทานให้ดูเลยค่ะ
กุ้ง มีแถมด้วยเหรอ ทานของลูกค้าเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะ แซลมอนค่ะ อืมอืมเขาเคี้ยวได้จริงๆด้วย
เปิดร้านเองกินเองจ่ายเอง
ร้านเรามีโชยุและวาซาบิด้วยนะคะ
เหรอคะ
ตามนี้ค่ะตามนี้ นี่คือโชยุนะคะ และนี่ก็คือวาซาบิ ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
A few minutes later.
โอเคมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงเลยค่ะ ใส่โชยุในไข่ปลานี่ค่ะ เห็นไหมเห็นโชยุไหมน้ำตาลเลย
อืม
นี่ ไม่ตกใจเหรอทำได้ไง
ไม่ตกใจเลย เพราะว่าเห็นจังหวะไอ้ซ่อนๆหลบตาหลบอะไรเมื่อกี้ตลกสุด
อ่ะคำนี้เท่าไหร่เดาชิ้นใหญ่ๆสามสิบเลยเหรอสิบบาทค่ะ
ๆสามสิบ หรอ
ใช่สิบบาท แล้วชิ้นนี้มีกุ้งนี่กี่บาท
ยี่สิบ
ห้าบาท
ฮะ
ใช่ ห้าบาท
อันนี้ของลูกค้านี้นี่ ของลูกค้านั้นนี่
อืม
กินไปได้ไงนี่
ลูกค้าอ่ะค่ะ
อ้าวเหลือสี่แล้วนี่ ทำไมซื้อสี่ได้สามอ่ะ ตอนแรกบอกซื้อสี่แถมหนึ่งตอนนี้ซื้อสี่ได้สามซื้อสี่
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ นี่ค่ะร้านเรานะคะ สามารถถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ
ตังหวังเจ๊งจำกัด
ดูเหงาปะ
เหงา
ก็ได้ของเล่นมาก็อยากอุ้ยเห็นเลยดิว่ามีอะไรซ่อนอยู่ เห็นเลยเหรอ
เห็น เห็น
ซื้อมา
กี่บาท
กล่องละยี่สิบ
อืมราคาน่ารักอยู่นะ
ใช่ใช่ไหม
นี่ก็ซื้อกล้วย หวีละเท่าไหร่ให้ทาย
สามสิบ
ยี่สิบบาท
ฮะ
ที่นี่เขาเน้นเรื่องยี่สิบบาทอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 นี่กล้วยหอม
เมียน
เฮ้ย
ใช่
ยี่สิบ
ใช่ยี่สิบบาทเป็นไงคะอึ้งไหมคะโรงเรียนนี้
อึ้งมากเลยค่ะแต่ตอนนี้คือเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะทุกคน
สุด
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเดี๋ยวโรงเรียนหน้าเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลให้ของกินเยอะๆแบบนี้อีกแล้วก็ไปเจอกัน อี พี ต่อไปถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
ๆบ๊ายบาย
ยเดี๋ยวรอดูว่าปิดเทอมคลิปต่อไปเราจะได้ไปโรงเรียนอะไร